บุญหลง
สวัสดีครับ ไปกี่โมงครับผม
น้ำไหม
พี่เอ็มอยากไปด้วยแต่เช้า
ไปวันนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้กลับ
แอนแฟมิลี่นะคะ
โอ้โหพี่โก
ก็ไม่ได้ไป
ไปวันนี้ได้ไงหม้อก๋วยเตี๋ยวค้างแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ส่งทุเรียนมาให้
นี่ก็ไปทานแม่จ้า
โอ้ไม่
ไปได้ไปได้
โอ้ยมืดกลับก็ได้หรอกแม่เมียไม่ว่ามั้ง
บอกนะบอกให้ทุกคน
แผนกี่โมงครับ บ่ายหรือเช้าเลยครับ
ดูพ่อ
ไปเช้าเลยดีกว่าลุงไป
โอ้ย
ไปเช้าเลยเนาะอ้าวลุงแจ้งข่าวดีแล้ว
พ่อค้าสับหมูกันแน่เนี่ย
ลุงแจ้งข่าวดีนะพรุ่งนี้
ก่อนที่โกจะมาเห็น
เปรี้ยวเปรี้ยวลูกเจ้าเราอดกินทุเรียนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่กิน
ที่อะไรนะครับ
เออมันคือเป็นเล่มๆมาเล่มเนาะ
เละครับ
เราดูลีลาการปอกทุเรียน
มันสุกไปนะ
เขาไม่แห้ง
มือนะจ๊ะมือ
ระวังนะระวังนะกู
ปอกทุเรียนแบบมือเปล่าเลยไม่ต้องใช้ถุงมือแล้วเนี่ยโอ้โหดู
เคยซื้อไปปอกที่บ้านลูกหนึ่งเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เอ๊ะดูลักษณะเหมือนคนซอยเก่งนะ
เอาแล้ว
ซอยยิกๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
การสูงของที่บ้านลูกหนึ่งแล้ว ผ้าปูโต๊ะหนูพังไปผืนหนึ่งอะค่ะหนูได้ซื้อใหม่
ไหนเห็นไหม
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จ่าทำไม่เป็นนะจ่าซอยยิกๆแบบนี้นะ
ต้องกี่โกครับต้องกี่โก
จานมาใส่ดีดิ
เออ
จานจาน
เออคู่นี้สวยคู่นี้สวย
สวยสวย
ได้อยู่
ใส่ทั้งภูเลยเนาะ
อันนี้เป็นชะนีนะคะ
โอ้โหดูดิ
โอ้จิโกนะปอกนะ
ไม่เหลือโต๊ะไม่เหลือ
โต๊ะไม่เหลือ
ไปรถยนต์มีแล้วไป ไปเหมามาขายไปจอดข้างทาง
ผ้าปูโต๊ะ
เออได้นะได้นะ
ลุงช่างจะเปลี่ยนอาชีพใหม่
ได้นะ
ขายให้เราขายให้เราเอง
ไปพาคุณตุ๊กกี้ไปขายทุเรียนก่อนไปหาเงินค่าตั๋วเครื่องบินกลับเจแปน
เอาสักรถนะพี่โกไปเหมามาสักรถ ไปสวนเลย
ที่บ้านคุณตุ๊กกี้น้องเขาก็รับมาขาย
เอาเหรอ
ที่บ้านขายอยู่แล้ว
ว่าอยู่พี่โกเลยมีพื้นฐาน
ไม่ลืม
ผมมาไม่มีหรอกน้องเขาเลย
ใช่ค่ะแถมผลไม้อยู่แล้วค่ะ
จ้ะนะคะใช่เราเคยดูคลิปทุกที่เนาะมีแผงขายผลไม้ด้วย
มีมากินทุเรียนเร็ว
มันจะมีดคมมากนะ
อามินมากินทุเรียนอ่ะ
โอ้มียี่ห้ออะไรจะว่า โดนมือขาดเลย
แม่เก่งแล้วแม่เขาเก่ง
ปกติเขาต้องใส่ถุงมือนะ โอ้
รุ่นนี้แทงไม่เข้าพี่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
สุดยอด
เอาซิมนะซิมนะผู้ใดสิเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ถ้าที่บ้านนะถ้าน้องชาย
โตจะเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะพี่น้อง
ลูกเดียวเสร็จ
ก่อนบินนะเดี๋ยวอาชีพใหม่ก่อนบิน
จ้ะเปลี่ยนอาชีพใหม่ก่อนบินนะ
โอ้ถ้ารับมาขายได้นี่ รวยเลยนะหน้าทุเรียนเนี่ย
หน้านี้นะ คนเต็ม TikTok เลยเขาไปเอาที่สวนอะ จันทบุรี
ถ้าไม่ได้ผมไม่ได้กินนะเนี่ย
โอ้สวยมาก
ยอดสุดยอด
ต่อไปถ้าซื้อทุเรียนก็ต้องไปตามที่โกมาปอก
อุ้ยเคยไปปอกที่ขอนแก่นลุงครึ่งชั่วโมง
พี่โกอันนี้มีติดนิดนึง
ไหน
มีติดนิดนึง
ไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าถ้าไม่มีผมไม่ได้กินก็แสดงว่าต่อไปซื้อทุเรียนมาก็ต้องไปตามยี่โกมา
ตามครับต้องตาม
เพราะงั้นไม่ได้กิน
โอ้ต้องเสียค่าเครื่องบินไปกลับอีก
โอ้จะไม่กินทุเรียนกันเพราะอย่างนี้เลยทีนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่อะไรนะลุง
คุณทิพย์
คุณทิพย์
เอาลุงช่างสักก้อนสักก้อนไหมนะลุงช่างชิมสักก้อนหน่อยนะ
กินแล้วเมื่อคืน
อันนี้เป็นน่าจะเป็นชะนีไข่นะคะ
อ่ะเปรี้ยวชิมเปรี้ยวเปรี้ยวชิมเปรี้ยว
อะไรเนาะ
อันนี้นะอันนี้ไม่ใช่ทุเรียนส่วนตัวครับ
อันนี้ทุเรียนส่วนรวม
ไม่จริงๆให้ส่วนตัวนะแต่เอามาให้กินทุกคนนะ
โอ้เนี่ยเห็นไหม FC
เขาให้มาส่วนตัว
มีอะไร FC ลุงช่าง
เปรี้ยวชิมชิมเปรี้ยวชิมชิม
จ้ะ
ชิมทำปกหน่อยชิมทำปกหน่อย
ฝั่งนี้
อาชิมทำปกหน่อยแล้วชิมทำปกหน่อย
ทุเรียนหอมฉุย
เฮ้ยคนสวยกินทุเรียนนะ
เป็นปลาร้า
หวานไหม
อาจิโกมาทำปกนิดนึงมาเออกินกินโชว์หนึ่งสองสาม
ต้องบีบก่อนดิ
เออ
บีบดูเม็ดก่อน
เออเออเออ
เคี้ยวทั้งเม็ดเลย
เอาหนึ่ง
เอาต้องแกะก่อนเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
มีเม็ดด้วย
ไม่ครับ
เฮ้ยอะไรอะ
กำลังจะพูดเลย โอ้โห เม็ดเล็กเม็ดเล็กเม็ดเล็ก
เออเออเออ
ได้อยู่
หารสชาติ
อันนี้อะไรนะยี่ห้อ เอ้ยไม่ใช่ยี่ห้อ
ไม่ใช่ชะนีชะนี
พัน
ชะนี
พันชะนี
ชะนี
เป็นยังไงบ้างรสชาติชะนีพันชะนี
ไม่ได้กินนานนะชะนีส่วนใหญ่จะเป็นหมอนเอาบอกว่าชิมหน่อยเข้าปากตัวเองหมดเลย
นี่เยอะแยะมาแย่งเขาอยู่
เอาแล้ว
เอาป้อนตากล้องหน่อยป้อนตากล้องหน่อยลูก
เอาโห
นี่ป้อนเม็ดโอ้หัวจะปวด
แต่ผมกินผมแยกไม่ออกนะว่ามันเป็น
รสไหนพันธุ์ไหน
เหมือนกันหมด
หมอนทองอีกแบบนึง
ค่ะ
ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะ
ใช่ใช่
ถึงจะรู้
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
จะหนาแล้วจะไม่เป็นเส้นแบบนี้
ช่างแฟนพันธุ์แท้ทุเรียน
อีกอันหนึ่งนะลุงอะไรนะ
ก้านยาว
เออก้านยาวนะเอ๊ะก้านยาวสุดยอดเลย
ก้านยาวก็จะมี
พี่อันกินไหมเนี่ย
ก็จะมีทุเรียน
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ทุเรียนรับแลอีกพันรับแลอีกพันหนึ่ง
หลงรับแล
ไม่กินแล้วลูกไอ้เม็ดหนึ่งเมื่อเช้า
เอาซิมอีกนะ
ต้องถามคนที่ตัวไปกินหลงรับแลแล้วใช่ไหมลูกพ่อเนื้อลุงโลละ350
โอ้เป็นไงครับ
วันนั้นซื้อลูก
มันจะมีความแตกต่างกัน
700 กว่าบาทมั้ง
ของชะนีมันจะมัน
ไปกิน
เม็ดมันจะใหญ่ แต่ของ อันนี้กินส่วนรวมนะ ไม่ใช่กินส่วนตัวนะ
เคี้ยวทั้งเม็ดพี่
หวานเจี๊ยบ
มันนะชะนีมัน
มันจะมันแล้วก็กลิ่นแรงกว่าหมอนทอง
แรง ไม่ถ้ากินเยอะมันก็จะเลี่ยน แอนกินทุเรียนเยอะเลี่ยน
ผมกินแล้วผมกินแล้ว
สักหน่อยนะ
เอาไว้ทำนะเอาไว้ทำไอ้
อ๋อข้าวเหนียวเหรอ
ทำข้าวเหนียวปอกให้หมดเลยปอกแล้วทำให้หมดเลย
ป้าใช้บ้านทำข้าวเหนียวรอแล้วแต่ทุเรียนกินหมดแล้วทั้งนี้
เอาเหลืออีกสามลูกสองลูก
โอ้ยนี่เลยตั้งสองลูกใหญ่เลยนั่นน่ะ
ปอกเลยเหรอครับลุง
เสือมา
เลยครับ
ชิมทุเรียนหน่อย
ทำกิน กินเลยใครจะกินก็กินแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งทำไปทำไป มันไม่ได้ใส่เยอะนี่ใช่ไหม
ไม่ถ้าเกิดเนื้อเยอะก็อร่อย
อ๋อ
อุ้ยโทษโทษโทษ
งั้นก็ปอกหมดเลยแล้วก็เอา ไอ้เปรี้ยวพอแล้วนะไอ้เปรี้ยวกินเยอะไอ้เปรี้ยวอ่ะ
ลุงจักเลยบอก
ยังครับ ไม่ก็ทุกก็กินหมดแล้วเนาะ ใบตะไคร้จะเอาใส่อยู่ใบตะไคร้นะ
ทุเรียนนะคะ
ดีมาก
ผมเคยซื้อกินแต่ลูกใหญ่ แล้ววันนั้นไปลองไปซื้อลูกเล็กดูอู้เนื้อเยอะลุง
ของยี่โกซื้อมาคุณตุ๊กกี้ซื้อมา
เดี๋ยวพี่สุกัญญาก็จะส่งมาให้เอสเอ็น
บอกเลยกินไม่ได้
อ๋อ อันนั้นโล120
ทุเรียนอ่อนได้เลย
ครับ
เดี๋ยวพี่สุกัญญา
ทุกวันนี้มันโลเท่าไหร่ครับ
จะส่งมาให้เอสเอ็น
โล10 ขีดครับ
เอ็นเขาจะเอามากินกับลุง แต่แกบอกว่าไม่ใช่ลูกใหญ่นะลูก
ยอมยอม
ก็ถามไม่หมดอ่ะโลเท่าไหร่ก็10 ขีดไง ผมตอบอย่างนี้ผมผิดด้วยเหรอ
เงือบเงือบเลย
คุณไม่ได้บอกว่าโลละกี่บาท
อ๋อโอ้ถามไม่ตรงคำตอบตอบไม่ตรง
เขาขายกิโลละเท่าไหร่กี่บาท
กิโลเท่าไหร่ครับ
ก็ถามว่าโลเท่าไหร่ก็บอก10 ขีดก็จะเป็นอะไรไปล่ะ
โลเท่าไหร่เฮ้ยโลกี่บาทครับตอนนี้
เออโลกี่บาทครับตัวเนี้ย
ร้อย
หมอนทองก็คือร้อยอะไร160
หมอนทองถ้าเกิดเกรด B
อยู่ในห้อง
เกรด A 190ถึง220
ครับ
ใช่
แต่ 100กับ120
แต่ถ้าเรามีงบที่อยากจะกินแบบของอร่อยอ่ะ
ถือว่าถูกหรือแพงครับร้อยนิดๆเนี่ย
เอาที่แพงกินเลย
อ๋อถ้าอยากกินทุเรียนแพงก็นู่นน่ะวิ่งไปจันทร์นู่นแหละ
ปีที่แล้ว
แพงเพราะค่าน้ำมันก็ปาไป3,000แล้วไปกลับ
ลุงช่างรู้ไหมคะ
นะ
น้องน้ำมนต์บอกอะไร น้องน้ำมนต์ว่าให้คุณพ่อพาไปกินทุเรียนที่สวนด้วยค่ะ
เอาแล้ว
แล้วกินที่เกตก็ได้เหรอ
สีเกตอ่ะสีเกตสีเกตใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
อยาก ไปกินที่สวน เพราะมีเป็นเขาเรียกบุฟเฟ่ต์
นี่ไงสวนกกอก
ซื้อเป็นนี้ไปเลย
บุฟเฟ่599
เออ
หลังบ้าน
เขาบอกว่าอยากไปสักครั้งหนึ่ง
ยัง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 
ก็เลยบอก
หลังบ้านรอก่อน
น้ำมนต์ไปคุยกับพ่อเอาอีก
หลังบ้านกำลังหยอดยาอยู่
น้ำมนต์จะต้องฝึกกินให้ได้หนึ่งลูกก่อนนะก่อนจะไปบุฟเฟ่
เออ มันเยอะ มันเยอะเขาเรียงมาเยอะ
กินได้กินนะ
ได้นะเขาได้นะวันนั้นเขานั่งกินแบบ เขาซื้อมาเป็นแพ็คนะลูกหนึ่งนั่นแหละ
มีโอกาส